ภูมิหลังของมวยไทย
แดงน้ำเงินเอาอาวุธเยอะๆนะ
ในอดีตผู้ที่สันทัดเชี่ยวชาญในศิลปะมวยไทยอาจแบ่งได้เป็นสองกลุ่มคือ มวยชาวบ้าน ซึ่งฝึกฝนจากสำนักมวยในท้องถิ่น และมวยหลวงได้แก่เหล่าทหารในสังกัดกรมกองต่างๆ จากการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีที่มีอายุอยู่ในราวสมัยสุโขทัย ชี้ให้เห็นว่ามวยไทยเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตชุมชนนั้น สมัยอยุธยา มวยไทยมีบทบาทและความสำคัญในราชสำนักเป็นอย่างมาก นอกจากนี้คนไทยยังนิยมฝึกหัดวิชามวยไทยกันอย่างแพร่หลายทั้งในส่วนราชการตามวัดวาอารามและหมู่บ้านในท้องถิ่นที่ครูมวยอาศัยอยู่ จึงมีนักมวยฝีมือดีเกิดขึ้นมากมาย และในยามเกิดศึกสงคราม นักมวยเหล่านี้ได้เข้าร่วมในกองทัพเป็นกำลังทหารสำคัญร่วมต่อสู้ปกป้องพระราชอาณาจักร ในระหว่างปลายสมัยอยุธยาสืบมาจนถึงสมัยธนบุรี ผู้ที่มีฝีมือทางมวยล้วนได้รับการคัดเลือกหรือสมัครใจเป็นทหาร รวมกำลังกันต่อสู้เพื่อกอบกู้บ้านเมืองให้พ้นภัย ทหารเอกของพระเจ้ากรุงธนบุรีนั้นมีทั้งความกล้าหาญมีชั้นเชิงและฝีมือทางมวยเป็นคุณสมบัติสำคัญอยู่หลายคน เมื่อมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ ศิลปะมวยไทยยังคงเป็นคุณสมบัติสำคัญของลูกผู้ชายและสังคมไทย ดังจะเห็นได้จากพระราชพิธีสำคัญ ซึ่งจะจัดให้มีการเปรียบมวยหรือชกมวยหน้าพระที่นั่งเสมอ และในส่วนราชการยังมีการส่งเสริมให้ผู้ที่มีฝีมือเข้ารับราชการในสำนักมวยหลวงอีกด้วย